สวัสดีครับ ผมเคยได้ยินนะ คนที่บอกเรื่องคลื่นเสียงที่ผมได้ยินนะ บอกว่ามีหลักฐาน การวานจ้างฆ่า นายโยธินนิลาพันธ์ ซึ่งเป็นเพื่อนผมนะฮะ ซึ่งเป็นเพื่อนเพื่อนผม บอกว่ามีหลักฐานในการวานจ้างฆ่า และก็มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ทางกรมการแพทย์ และแกจะเชี่ยวชาญด้านเออเหมือนเป็นการทดลองทางเอ่อทางการแพทย์ ทางโรงพยาบาลจุฬาหรือโรงพยาบาลมหิดล ก็น่าแปลกนะฮะ แกจะรอบรู้เรื่องระบบคลื่นความถี่ แกบอกว่าแกถือสองสัญชาติ ระหว่างประเทศไทยและประเทศไต้หวัน ถือสองสัญชาติ เขาบอกว่ามีคนในเครื่องมือถือผมเนี่ยทำการแฮ็กมือถือเขาไป และเขาทำการแจ้งความตำรวจสากล ตำรวจ ซี ไอ เอ ทำงานร่วมกันกับตำรวจประเทศไทย เพราะเป็นการละเมิด บอกว่ามีคนในเครื่องผมเนี่ยแฮ็กข้อมูลเขาไป และเขาได้มีการแจ้งตำรวจนะฮะเขาได้มีการแจ้งตำรวจสากล ตำรวจ ซี ไอ เอ ประสานงานเข้ามาทำงานร่วมกับตำรวจประเทศไทย ผมก็ไม่รู้หรอกนะฮะ ซึ่งทางหน่วยงานความมั่นคงก็บอกอยู่ว่า ทางรองความมั่นคงจะมีการตัด ไม่ให้ทางรองความมั่นคงพันเอกได้รู้ และมีการจัดการการระดับล่าง และทางท่านรองเคยถามว่ามีหลักฐานไอ้คนที่มันบอกเรื่องเสียงไหม มันฝังชิปตามตัวหาอะไร น่าแปลกนะฮะ และไอ้ที่มันบอกว่าให้เผารูปในหลวงทิ้ง ให้เผารูปสถาบันพระมหากษัตริย์ทิ้ง ได้เผาไหม ได้เผาตามพวกมันไหม ที่มันสั่ง ดีนะ ได้ยินอะไรและไม่พูด ทีหลังได้ยินอะไรให้จดบันทึกเอาไว้ ให้จดลงสมุดเอาไว้ จะไปถามหน่วย เพราะว่ามีการทดลอง มีการหาบางสิ่งบางอย่าง หาข้อมูลบางอย่างในตัวผม ดีนะไอ้คนที่บอกเรื่องเสียงมันฝังชิปตามตัวหาอะไรหรือเปล่า อันนี้น่าแปลกดีนะฮะ และแกบอกว่าแกมีหลักฐานในการวานจ้างฆ่าเพื่อนผมปีห้าเก้า และมีหลักฐานการเตรียมสองคน ไว้สอบปากคำที่สน.และทางตำรวจที่ทำคดี ก็ออกมายอมรับว่าเรียกสองคนมาสอบปากคำจริงๆ ซึ่งตรงประเด็นกับคดีการวานจ้างฆ่า และมีการส่งหลักฐานการฆาตกรรมในห้อง และก็ทางตำรวจนครบาลหนึ่งได้ทำการจับศพโยนลงจากชั้นสิบ หลักฐานอยู่ที่ไหนจะบอกครับผม